สวัสดีครับ บรรยากาศช่วงพักซ้อมครับ
ไปเลี้ยงน้ำนะ
ป๊าด สิรุมกันคักแน่น้อ
แม่เครื่องแก้ว5 บาทเดี๋ยวป้าจ้า
ใส่ของเพิ่นหลายเด้อเพิ่นลุบทุนเด้อ เพิ่นเจ้เล้งเด้อใส่ของเพิ่นหลายนะ
เบิ้งค่ะ
ป๊าดเพิ่นตาแซ่บคักแน่แท้
หมูใส่นี่เต็มเลยได้เนี่ย
เจ้ แม่เพิ่นสิกล้าเข้ามาอีกบ่คันสิกินของเพิ่นหลายปานนี้ เพิ่นสิบ่หนีจากเราล่ะติ
วันนี้ดอกจ้า
ติโอ๊ยเนาะ
ขายดีแน่
ลุบแน่แม่ เจ้เล้งแน่แม่เชื่อเลยไม่เกิน2
<laughs>
วัน งงมาก เลี้ยงไอติมหน่อยสิ คือว่าใส่เกิบบ่ฮ้อนติ
อุ้ยลืม
โอ๊ยคันว่าบ่ทักก็บ่ลืม
ไม่รีบรีบวิ่งมาหาแอดมินสุดหล่อ
อ๋อ
คนน่ารัก
บ่มีเงินนะบ่ถือเงินมานำ <laughs> ขายดีมากเลยนะครับ
นุ่มจนเหยิง
วันนี้ชอยอร่อยจัง
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยก็กินเยอะๆนะจะได้โตไวๆเนาะ
ตัวผอมๆนิดเดียวเองเนาะ
ใช่ก็ตัวหอม
กินเยอะๆกินเยอะๆ พี่ฟอร์ดได้อะไรกินครับ กินได้หลายเด้อสิได้ใหญ่คือหมู่ซั่นดอก ตอนนี้ผู้น้อยผู้จ่อย
ไอติมขนมปัง
ใช่ไหมโอ้โฮ
ยังหน่อยอยู่
อากาศดีมากเขาไม่เล่นวอลเลย์กันเหรอวันนี้
ยังไม่เห็นใครมาเลย
เหรอ เงียบเหงามากเลยอะวันนี้ โอ้โฮ ใช่ ตอนนี้เขาไม่เล่นวอลเลย์กันน่ะก็เลยแบบเงียบเหงาไง
ไปอีกตัว
เลี้ยงอีหลีบ่เนี่ยโอนไป
เหงา
โอนไป20 บาทจ้า
เหงาเหงาไหมใช่ไหม
ซื้อน้ำฉันนั่น10 บาท
เหงาเนาะ
เหงานะ
เขาไปหาหยุมหัวกันเลยคือบ่เอายางมาเต้นแหน่มื้อนี้อยากเต้นยางแหม โอ๊ย
ขาฉีก
ทำไมอะ
มีคนขาบวมเพราะยางไปแล้ว
เราก็เต้นเบาๆสิเต้นแบบ ไม่ต้องให้มันถึงแม่สูงให้มันถึงแม่แบบหัวเข่า
มีคนขาบวมเพราะโดดยางไปแล้ว
อ้าวเหรอ
ใช
อุ๊ยแรงมาก
่
เราก็ต้องถนอมร่างกายเราสิ
ต้องถนอมร่างกาย
วันนี้มีตลาดนะ
ตลาดตรงไหนอ่ะ
ตลาดคลองถม
อยู่ไกลไหมคะจากที่นี่
ก็ประมาณ2 โล3 โลครับ ไปไสอะ ไปไส ไปไส ไปตลาด นี่ชื่อไปตลาดตินี่ แล้วเขาป่าโยนใส่ได้ยาย จะได้กินของฝากบ่คันไปตลาดเนี่ย ค่อยๆไปค่อยๆมาเด้ออย่าพาเขาไปลงให้น้องให้น้าไว้ลูกเขามีพ่อมีแม่เด้อ <laughs> ขับดีๆ <laughs> โอ้บ่สวยตลกอีก เอาเขาไปไหนกันหมดน่ะ
ไงแท้ เกินไป
อ๋อเออเกรงใจผู้บ่าวเนี่ยเราอยู่หน้าตัวบ่าวผู้บ่าวเราต้องกินคำน้อยๆอีหลี กินคำน้อยๆจริง
ว่าเป็นงูเหลือม
อุ๊ย พี่ฟอร์ดก็แรงอยู่นะ เขาเนี่ยแต่ว่าฟ้าวกินฟ้าวแล้วไงเขาจะฟ้าวไปเฮ็ดอย่างอื่นต่อ
แล้วก็พวกทอ
ว่าบ่ได้ เออ ติดคอบ่ได้เดะพี่ฟอร์ดทุบหลังให้บ่ได้เดะ <laughs> เออ
ตีนยันอย่างเดียว ขอป้าภัยอย่างเดียวตีนยันอย่างเดียวกันแล้วกัน
สุดๆเลย
มาหาบ่แม่
มาเด้อมากินไอติมครับ บ่ได้แจกครับซื้อกันกินเอง <laughs> ซื้อกินเองครับ
หมูเขาไม่หมู
ไปเกียนอีกแล้วกูหาแต่
อืม
แต่ละวัน
เขาว่าให้ถึงน้ำฝนแม่แม่ก็เลยตั้งไว้ข้างใน
ใช่ เอาวันนี้ทำไมเหลือแค่นี้ปกติคึกคืนมากเลยนะ
ไม่รู้ไปไหนไม่รู้ปกติคือคุณจะเล่นวอลเลย์กัน
ใช่ไหม ใช่ปกติคือแต่ว่ามันยังแดดไม่อ่อนเหรอ
แล้วว่าเหนื่อย
เนาะเอาว่าอันว่าลงมาเลยมาตีไหมอยากตีนะมั้ย
ใครอยู่นั่นวะเดี๋ยวพี่ใช้อำนาจก่อนแป๊บนึง
อำนาจมืดไหม
ไปสิไปเอาวอลเลย์มาเอาวอลเลย์มาแล้วเราว่าพากันเดินมาเยอะเลยนะ
อืม
ก่อนเร็วๆหิวน้ำ
วิ่งไปเอาเร็ววิ่งไปเอามาเลยใช่ไม่งั้นมันไม่ได้เล่น
ไฟหิวน้ำ
เออนั่นดี
แข่งขนมปังป้าไปกินน้ำ
นอกจากเต้นดีเราก็ต้องสุขภาพดีด้วยนะครับนี่ นี่ อนาคตนางเอกนะนี่แต่ก็ต้องอันนี้นิดนึงต้องฟิตหุ่น
ได้ค่ะ
ใช่เป็นนางเอกนะ
เป็นคนตัวผอม
ปีหน้าลำเรื่องผีเสื้อสมุทรพอดีอ๋อ
ได้เลยคือได้แหละเนาะ
เออ พระอภัยมานี่เนาะโอเค
ไปแม่ไปกินน้ำก่อน
ไปกินน้ำแล้วมาเล่นวอลเลย์ครับผม มาแม่ผู้ใดสิเล่นวอลเลย์ มาค่ะมีผู้เล่นสิเล่นน้ำโยคิดว่า เล่นไหมใช่ไหมอยู่ฝั่งไหน
เล่นสิ เล่นไม่เป็นอ่ะ
โอ้ยเล่นบ่เป็นจังได ไทเกอร์สูงยาวเขาดีนะครับ เออปาด พี่ฟอร์ด เออระวังแว่นเฮียเด้อ เป็นตะมวนนี่เป็นตะมวนเป็นตะมวน
ไปไป มาแม่มาแม่พัชเรนเปล่าลงมาเร็ว
นี่ก็อยากเล่นกับเขา อยากเล่นกับเขาแต่ว่าเล่นไม่เป็น มาแม่มาเล่นวอลเลย์
ลาโบโบ โอ้สมมีน้องอันนี้เพื่อนร่วมวงเฉยๆ สมิสะอาย
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะโอ้ยังไม่ได้กิน
ใช่ไหมกิน เอ้ายังไม่ได้กินเอาจุกตากันนี่จุกตากันอร่อยไหมครับ
ทุกตาแอดมินเนาะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยใช่ไหมครับโอ้โหกินทุกวันนะครับ
เพิ่มความอ้วนค่ะกลัวผอม
ชุ่มฉ่ำ อ๋ออีหลี
ไม่เอาดอกบัว
พี่น้องผู้ใดอยากสิเลี้ยงไอติมนะครับน้องๆแดนเซอร์สามารถทักเข้าหาแอดมินได้นะครับเนาะไปไหนเล่นวอลเลย์ไหมโดดด้องๆใส่เขาซื้อเขาก็มีความสุขกันล่ะ จริง ว้ายเอ้าใครกรีดบอกว่าอย่ากรีด ชายแท้ห้ามกรีด
เออ
เฮ้ยกรีดเธอน่ะกรีดให้เธอกรีดแทนฉันนะฮันแหน่
เจ้าอย่ากรีดอาย ใช่หนูกรีดเอง
เขาบอกให้กรีดเออนี่เขานี่เป็นคนกรีดเขาไม่ได้กรีด
หนูกรีดเอง
ประกาศบ๊ายบายครับผมมีการมาเด้อมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย
มาเด้อมาเล่นไอติมพนะ
มาเลยก็เสือมาเด้อมาเลยไอติมพนะ นี่ตัวตึงจะเสิร์ฟแล้วนะครับ ไปเขาจะให้เสียชื่อไทยอุดรแม่นบ่บ่แม่นอยู่บ่ เออ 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 อย่านะอย่านะ
ไปผู้ใดผู้ตัวว่าผมตามไปพูด
เอาแล้วเสื้อแดงๆคือผมยาวหรือผมสั้นสรุป เออ เออ เลิศ ทีมผมยาวพัฒนาทีมผมสั้นนะครับเออ ไป ไป เลิศ เออ
บ้านักเกิบนักนม
ระวังเด้อ เออเนี่ยกีฬาชายแท้พี่น้องการละเล่นของชายแท้ครับ นายสู้ๆเอาคนตานะพัดตีกลับเลย ระวังรถตู้นะ เขาจะไปได้เหรอ เขาก็เก่งเนาะ เอา
ไอ้นมโยน
เออ เออ เออโอ้ยเลิศประกาศเลยนั่นละย่านพย่าน ทีนี้ไปแล้วครับ